คุณคิดว่าทำไมคุณถึงยังไม่เจอ จังหวะที่ใช่ในชีวิต เพราะคุณยังไม่เคยสร้างมันขึ้นมาจริงๆไง คนส่วนใหญ่รอให้ทุกอย่างพร้อม รอให้ดวงดี รอให้เจอคนที่พาไปได้ไกล แต่คนที่สำเร็จไวเขาไม่เคยรอจังหวะ เขาสร้างจังหวะเอง เขาเดินเข้าไปหาโอกาสแม้มันจะยังไม่สมบูรณ์เลยด้วยซ้ำ ชีวิตไม่ใช่เรื่องของโชค มันคือเรื่องของการเลือก คุณเลือกจะกลัวหรือคุณเลือกจะลุย คุณเลือกจะฝืนตัวเองเพื่อไปไกลหรือจะสบายอยู่ในพื้นที่เดิม คุณจะรอให้มีแรงผลักหรือจะลุกขึ้นมาเริ่มด้วยแรงของตัวเอง ทุกการตัดสินใจตอนนี้กำลังเปลี่ยนแปลงจังหวะชีวิตของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว จังหวะของชีวิตคนที่สำเร็จคือจังหวะของคนที่ไม่หยุดอยู่กับที่ คนที่มองทุกวันว่าเป็นโอกาส ไม่ใช่ภาระ มองทุกปัญหาเป็นบันไดไม่ใช่กำแพง มองความเหนื่อยเป็นบททดสอบ ไม่ใช่คำสาป และเขาไม่เคยเสียเวลากับคำถามว่าจะดีไหม แต่เขาตอบตัวเองทุกวันว่า ฉันต้องไปให้ถึง แล้วเขาก็ทำทันที คุณไม่ได้ขาดโอกาสหรอกคุณแค่ยังไม่พอใจกับโอกาสเล็กๆที่เข้ามา แล้วคุณก็ปล่อยมันหลุดมือไปเรื่อยๆ คุณบอกว่าจังหวะชีวิตมันยังไม่ใช่ แต่จริงๆ แล้วคุณไม่เคยลงมือเต็มที่กับสิ่งไหนเลยต่างหาก คุณรอสิ่งที่ใช่ โดยไม่รู้ว่าสิ่งที่ใช่มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่คุณทำให้มันใช่ ไม่ใช่สิ่งที่มันมาเอง ไม่มีจังหวะไหนที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเริ่มต้น แต่ทุกจังหวะที่คุณเริ่มมันจะพาคุณเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น ทุกครั้งที่คุณล้มมันกำลังปรับจังหวะชีวิตของคุณให้เร็วขึ้น ทุกครั้งที่คุณลุกมันกำลังทำให้คุณแข็งแรงขึ้น แล้วคุณจะรออะไร จะรออีกกี่วันกี่เดือนกี่ปี ก่อนจะยอมบอกตัวเองว่า เริ่มเลยตอนนี้ คุณไม่ต้องรอให้รู้ทุกอย่างก่อน ไม่ต้องรอให้มี connection ก่อน ไม่ต้องรอให้ใครมาอนุญาตให้คุณเดิน คุณต้องลุกขึ้นมาสร้างจังหวะของตัวเอง แม้จะช้าแม้จะติดขัด แม้จะล้มแต่ขอให้เดิน เพราะจังหวะที่ใช่มันไม่เคยตกใส่คนที่ยืนอยู่เฉยๆ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนจังหวะชีวิต คุณต้องเริ่มจากเปลี่ยนจังหวะความคิด เปลี่ยนจากรอเป็นเริ่ม เปลี่ยนจากกลัวเป็นกล้า เปลี่ยนจากหวังให้ชีวิตดีขึ้น เป็นทำให้ชีวิตดีขึ้น เพราะคนที่ประสบความสำเร็จเขาไม่ได้เก่งกว่าคุณหรอก เขาแค่เริ่มไวกว่า และเขาไม่ปล่อยให้เวลาเอาชนะเขา อย่ารอให้ถึงพรุ่งนี้เพื่อทำในสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้วว่า ควรทำวันนี้ เพราะทุกวันที่คุณรอคือวันหนึ่งที่คุณเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ ชีวิตคุณจะไม่เปลี่ยนถ้าคุณยังใช้ความคิดเดิมๆกับการรอจังหวะที่ไม่เคยมา คุณสร้างจังหวะได้ คุณเร่ง speed ชีวิตได้ คุณปรับเส้นทางได้ แค่คุณต้องกล้าที่จะเริ่มสร้างมันขึ้นมาตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องรออะไรทั้งนั้น แค่เริ่มเดิน จังหวะจะตามมาเอง แล้วคุณยังจะยืนอยู่ตรงเดิมต่อไปอีกทำไม ยังจะถามตัวเองซ้ำๆว่าทำไมชีวิตไม่เปลี่ยน ทั้งที่คำตอบมันชัดเจนมาตลอดว่า เพราะคุณยังไม่ยอมเปลี่ยนเอง คุณยังเดินในเส้นทางเดิม ยังใช้เวลาซ้ำๆกับสิ่งที่ไม่ได้พาคุณไปข้างหน้า แล้วคุณจะไปไกลกว่าคนอื่นได้ยังไง คุณอยากจังหวะชีวิตดีขึ้น คุณต้องเร่งจังหวะในตัวคุณก่อน ทุกการเลื่อนผ่านโอกาสเล็กๆ ทุกการบอกตัวเองว่า ไว้ก่อน ทุกครั้งที่คุณลังเลมันกำลังสะสมความล้มเหลวอย่างช้าๆ และวันหนึ่งคุณจะตื่นมาแล้วรู้สึกว่าโลกนี้มันไม่แฟร์ ทั้งที่จริงๆ แล้วมันแฟร์ทุกอย่าง คุณแค่ไม่ยอมเอาชนะตัวเองก่อน คนที่สร้างจังหวะของตัวเองได้คือคนที่เอาจริง กับสิ่งที่ตัวเองต้องการ เขาไม่แค่พูดว่าอยากรวยเขาลงมือทำเหมือนหิวเงินที่สุดในโลก เขาไม่แค่พูดว่าอยากสำเร็จเขาตัดทุกข้ออ้างที่ขวางเขาแล้วลุยแบบไม่หยุด คุณก็ทำได้ถ้าคุณยอมซื่อสัตย์กับตัวเองมาก พอที่จะยอมรับว่าที่ผ่านมาคุณยังไม่เคยเอาจริง คนที่ประสบความสำเร็จเขาไม่ได้เจอจังหวะที่ใช่ตั้งแต่ต้น เขาเริ่มจากไม่มีอะไร เขาล้มหลายรอบ เขาท้อเหมือนคุณ แต่เขาไม่ยอมแพ้ เพราะเขารู้ว่าชีวิตมันไม่ได้มีเวลาให้คนที่รอแต่มันให้รางวัลกับคนที่ลุกเร็วลุยหนักไม่ถอย คุณต้องหยุดหาข้ออ้างแล้ว เริ่มหาวิธี หยุดฟังเสียงคนที่ไม่เคยพาคุณไปไกล แล้วถามตัวเองว่า ถ้าคุณไม่ลุยตอนนี้คุณจะเริ่มตอนไหน ถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนวันนี้คุณจะเปลี่ยนวันไหน หรือคุณจะเป็นคนที่พูดแต่เรื่องเป้าหมาย โดยไม่มีวันได้สัมผัสมันจริงๆ จังหวะชีวิตไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือผลลัพธ์ของการจัดการเวลาทุกวินาทีอย่างมีเป้าหมาย คุณต้องรู้ว่าทุกวันมีค่า ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาคือโอกาสใหม่ ทุกคืนก่อนนอนคุณต้องถามตัวเองว่า วันนี้ฉันเข้าใกล้ความฝันมากขึ้นหรือยัง ถ้ายังคุณต้องเริ่มเปลี่ยนจังหวะพรุ่งนี้ทันที คุณไม่ต้องรอให้แน่ใจทุกอย่าง เพราะไม่มีใครแน่ใจได้ทุกก้าวที่เขาเดิน เขาแค่เลือกจะเดินแม้จะยังไม่แน่ใจ เพราะเขารู้ว่าความแน่ใจมันเกิดขึ้นหลังจากที่เขาลงมือไม่ใช่ก่อนหน้า แล้วคุณล่ะ จะมัวแต่รอหรือจะเป็นคนที่ลุกขึ้นมาสร้างจังหวะชีวิตที่คุณอยากได้ เพราะสุดท้ายคนที่เปลี่ยนชีวิตได้เร็วที่สุด ไม่ใช่คนที่มีโชคมากที่สุด แต่คือคนที่ใช้ ทุกวัน เหมือนเป็นวันสุดท้ายของโอกาส แล้วคุณจะปล่อยให้วันนี้ผ่านไปอีกไหม หรือคุณจะใช้มันเปลี่ยนจังหวะชีวิตทั้งหมดของคุณ